ว่าอยู่สังกัดจรรยา สปอร์ต คลับนะครับ บัวขาวฝ่ายแดงนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้สเปนนะครับ สเปนอ๋อ
เฮียบอกว่า
โอ้โห
เฮียนวัชชัยบอกว่าถ้าเกิดชนะนี่อัดฉีด 1,000 บาทนะครับวันนี้
โอ้โห มีแต่ครับโอ้รีบไหวเลยนะครับรีบไหวเลยโอ้โหฟิต ฟิตนะครับฟิตมากเลย
บัวขาวก็ต้องฟิตครับตอนนี้ติด first choice อยู่ 6,000 ไม่มีเงิน
เอานะครับ
ชูป้ายก่อนชูป้ายก่อน
พิต ตี้มาอีกแล้วพิตตี้ของเรามาอีกแล้วเราบอกแล้วของเรา world class นะครับ world class
ไฟที่แล้วไปโดนใครมาเนี่ย
เป็นไรครับนี่เป็นไร จะคลอดลูกจะคลอดลูก โอ้โหเป็นพริตตี้มาหลายสิบปีนะครับตอนนี้ท้องแล้ว
เพิ่งท้องที่แล้ว
นะครับเป็นพริตตี้มา10 กว่าปีนะครับท้องแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ราชงานยกที่หนึ่งนะครับเอาระฆังไปไหนนะครับระฆังหาย ระฆังหาย ระฆังไม่มีนะครับ เริ่มแล้วนะครับ ยกที่หนึ่ง โอ้โห
ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะครับ ก็ได้ยินมา ฮัลโหล
20มีให้เจ๊แลกไหม ไม่มีค่ะ หน้าเคาน์เตอร์เจ๊
โอ้โหบัวขาว
แจ็คเจ็บ
บัวขาวโดนบัวขาวล้มนะครับเอาอีกแล้วบัวขาวล้มอีกแล้วบัวขาวล้มอีกแล้ว เป็นที่